ทัศนธาตุของการออกแบบ ผลงานการออกแบบทุกชิ้นมักจะประกอบด้วย การผสมผสานกันของส่วนประกอบอย่างกลมกลืนเหมาะสม ตรงตามความมุ่งหมายที่ผู้ออกแบบได้วางไว้ ทางด้านความงามและประโยชน์ใช้สอย ส่วนประกอบของการออกแบบที่สำคัญคือ 1 เส้น 2 ทิศทาง 3 รูปร่างรูปทรง 4 ขนาดและสัดส่วน 5 ลักษณะผิว 6 น้ำหนักและสี ส่วนประกอบของการออกแบบทั้ง 6 ชนิดนี้ ต่างมีความสำคัญและมีความหมายต่างกัน ตามความเข้าใจของแต่ละสังคม อย่างไรก็ตาม การที่จะนำลักษณะของส่วนประกอบทั้ง 6 นี้ มารวมกันให้เป็นการออกแบบ มีหลักของความกลมกลืน เกี่ยวกับส่วนประกอบทั้ง 6 อย่างคือ ตำแหน่งต่างๆของส่วนประกอบที่ใกล้กันจะกลมกลืนกันและไกลกันจะตัดกัน หลักในการสร้างสรรค์การออกแบบ จะเน้นที่ความกลมกลืนหรือฮาร์โมนีเป็นหลักสำคัญเช่น 1. ความกลมกลืนของเส้น ผู้ออกแบบจะต้องมีความเข้าใจ เกี่ยวกับลักษณะของเส้นและสามารถแสดงความรู้สึกของเส้นตามความต้องการได้ด้วย เส้นที่เกิดจากอุปกรณ์การเขียนต่างชนิดกัน ย่อมไม่เหมือนกัน 2. ความกลมกลืนของทิศทาง ทิศทางคือลักษณะที่แสดงให้รู้ว่ารูปร่าง การออกแบบของส่วนประกอบทั้งหมด ในการออกแบบนั้น มีแนวโน้มและเคลื่อนไหวไปทางทิศใด เป็นการกระตุ้นความรู้สึกของผู้พบเห็น การออกแบบและเป็นข้อควรคำนึงของผู้ออกแบบว่าต้องการจะใช้ทิศทางอย่างไร จึงจะให้รูปแบบที่สร้างสรรค์นั้นเคลื่อนไหวได้ 3. ความกลมกลืนของรูปร่างและรูปทรง ถ้าเรากำทรายทิ้งลงบนกระดาษขาว จะเห็นรูปทรงของทรายบนกระดาษขาวนั้น และถ้านำทรายและโคลนทิ้งลงบนกระดาษขาว จะได้รูปทรงของทรายและโคลนร่วมกัน การออกแบบรูปทรงร่วมกันมีความสำคัญมาก เพราะช่วยให้การออกแบบมีความกลมกลืนมากขึ้นและแสดงความรู้สึกเคลื่อนไหวของการออกแบบนั้นๆด้วย รูปร่างและรูปทรง มีลักษณะต่างกัน รูปทรงที่มองเห็นแล้วเข้าใจได้ว่า เป็นรูปทรงของสิ่งนั้น เรียกว่ารูปทรงตามธรรมชาติหรือรูปทรงธรรมดา ส่วนรูปทรงที่เป็นผลมาจากการดัดแปลงตัดทอน เรียกว่ารูปทรงไม่ธรรมดา หลักความกลมกลืนของรูปร่างรูปทรง กล่าวคือรูปทรงที่มีลักษณะคล้ายกันจะกลมกลืนกัน รูปทรงที่มีลักษณะต่างกันจะตัดกัน รูปร่างและรูปทรงดังกล่าว มีวิธีนำมาประกอบกันได้ดังต่อไปนี้ 1 ให้ด้านต่อด้านสัมผัสกัน 2 ให้มุมต่อมุมสัมผัสกัน 3 ให้มุมต่อด้านสัมผัสกัน 4 ให้ซ้อนกันเท่าเท่ากัน 5 ให้พัวพันกัน 6 ให้กึ่งกลางระหว่างกัน 7 ให้บิดงอ 4 ความกลมกลืนของขนาดและสัดส่วน ขนาดหมายถึงลักษณะใหญ่เล็กที่ตารับรู้ และประสาทสัมผัสบอกให้ทราบ ขนาดเล็กตรงข้ามกับขนาดใหญ่ ขนาดใกล้เคียงกันจะกลมกลืนกัน 5 ความกลมกลืนของลักษณะพื้นผิว ลักษณะผิวหมายถึงสิ่งที่ตาเห็นหรือสัมผัส บนระนาบผิวของรูปทรงด้านหน้า ซึ่งมีลักษณะต่างๆกัน เช่นหยาบขรุขระมันด้าน ลักษณะผิวมีส่วนสำคัญในการออกแบบเป็นอย่างยิ่งเพราะช่วยกระตุ้นให้ผู้พบเห็น มีความรู้สึกคล้อยตามได้รวดเร็ว ในการออกแบบภาพโฆษณาเกี่ยวกับเครื่องสำอาง ถ้าผู้ออกแบบเลือกลักษณะผิวไม่ถูกต้องเหมาะสมกับสินค้าที่ต้องการจะโฆษณาแล้ว จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดเป็นอย่างมากได้ 6 ความกลมกลืนของน้ำหนักและสี น้ำหนักหมายถึงจำนวนความเข้มที่ตารับรู้ จะให้น้ำหนักที่ 1 ขาวจัดและน้ำหนักที่ 7 ดำจัด ดังนั้นน้ำหนัก 2 3 4 5 และ 6 ก็จะเรียงจากอ่อนไปแก่ตามลำดับ สีหมายถึง ลักษณะความเข้มของแสงที่ปรากฏแก่ตาให้เป็นสี เช่น สีเขียว สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีที่เราเห็นได้เป็นรังสีชนิดหนึ่ง ซึ่งมีช่วงแสงระยะหนึ่งที่ตาสามารถรับรู้ได้ เรียกว่าวิชวลเรย์ สีทุกสีมีน้ำหนักคือร่วมกับสีดำและสีขาว ดังนั้นจึงเกิดเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับสี คือ สีแท้หรือฮวยได้แก่สีที่ส่งความเข้มมาสู่ตาจำนวนหนึ่ง ได้แก่สีเขียวสีแดงสีน้ำเงินหรือสีทุกสีที่ไม่ได้ผสมกับสีอื่นเลย สีผสมขาวหรือทินได้แก่สีที่ผสมกับสีขาว เพื่อลดความเข้มและเพิ่มน้ำหนักให้อ่อนลง สีผสมดำหรือเฉดได้แก่สีผสมกับสีดำ เพื่อลดความเข้มและเพิ่มน้ำหนักให้แก่ขึ้น สีผสมเทาหรือโทน ได้แก่สีขาวและสีดำเจืออยู่เท่าๆกัน หลักความกลมกลืนของสีก็ถือตามหลักของส่วนประกอบอื่นๆ สีใกล้กันจะกลมกลืนกันสีไกลกันจะตรงข้ามกัน ส่วนประกอบของการออกแบบหรือ Element of Design ที่กล่าวไว้ทั้ง 6 อย่าง และความกลมกลืนของส่วนประกอบของแต่ละอย่างเหล่านี้ อาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมได้ แต่อย่างไรก็ดีส่วนประกอบอื่นๆ ที่เห็นว่าสำคัญและจำเป็นต้องใช้ ประกอบการออกแบบให้บังเกิดผล จากการประกอบการของส่วนประกอบการออกแบบ ทั้ง 6 อย่างดังกล่าวมานั้น ได้แก่ มวลและระนาบผิว 1 มวลหรือแมสหมายถึง ผลรวมของระนาบผิวด้านนอก และถ้าเป็นผลรวมของระนาบผิวด้านในเรียกว่า volume 2 ระนาบผิวถ้ามีขอบเขตแน่นอนเรียกว่า plane เช่นในลูกบาศก์มี plane อยู่ 6 plane มีเส้นอยู่ 12 เส้นเป็นต้น วัตถุทุกชนิดถ้าพิจารณาโดยละเอียด มี plane อยู่ถึง 360 plane แต่เท่าที่นักออกแบบหรือศิลปินสามารถถ่ายทอดได้นั้นมีไม่ถึง 6 plane ดังนั้นที่คนทั่วไปมักจะต้องการดูรูปให้เหมือนจริงนั้นจึงเป็นความเข้าใจผิด เพราะในการถ่ายทอดหรือการออกแบบนั้น ไม่สามารถแสดงความจริงของวัตถุได้ การออกแบบเป็นเพียงความพยายามที่จะสร้างสรรค์ให้ได้ใกล้เคียงส่วนหนึ่งเท่านั้น สรุปทัศนธาตุของการออกแบบ ประกอบด้วยส่วนประกอบของการออกแบบที่สำคัญสำคัญ คือ 1 เส้น 2 ทิศทาง 3 รูปร่างรูปทรง 4 ขนาดและสัดส่วน 5 ลักษณะผิว และ 6 น้ำหนักและสีหลักในการสร้างสรรค์การออกแบบจะเน้นที่ความกลมกลืนของทัศนธาตุเป็นหลักสำคัญ